โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม basic กันนะคะ ในโปรแกรมของ SketchUp นะคะ นะคะ แนะนำเบื้องต้นนะคะ รูปผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นมาตรวัดสเกลตัววัดนะคะ ว่าระดับความสูงอยู่ประมาณไม่ถึงสองเมตร หรือว่าเมตรกว่าๆนะคะ แต่ครูรู้สึกมันเกะกะนะคะ ครูก็เลย ขอลบออกนะคะ คลิกขวา erase ออกนะคะ อ่าโอเคนะคะ เบื้องต้นนะคะ แกน x แกน y แกน z นะคะ เป็นลักษณะของสามมิติ นะคะ ครูแนะนำอันดับแรกวันนี้นะคะ ก็จะมาทำกล่องนะคะ ซึ่งกล่องก็จะมีลักษณะการเจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็ลบเหลี่ยมข้างๆสี่มุมด้วยกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะ คลิกนะคะ ไปที่อ่าทีนี้ไม่ต้องคลิกนะคะ นักเรียนก็ ใช้คีย์บอร์ดนะคะ สมมติในที่นี้ครูจะกำหนด หน่วยเป็นเซนนะคะ ครูก็จะห้าสิบนะคะ คอมมาหนึ่งร้อยอ่ะ นะคะ อ่าอยู่ที่ห้าสิบกับหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะครูใช้นะคะ orbit นะคะ จับหมุนนะคะ ดูทิศให้ตรงหน้าเรานะคะ หรือจะดู มิติของภาพนะคะ โอเค ครูก็ไว้ตรงบริบทที่ครูคิดว่าครูมองเห็นภาพได้ชัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูอาจจะใช้อ่ะนะคะ ขยายนะคะ ครูใช้ตัวของ push นะคะ push pull นะคะ คลิกครั้งเดียวนะ แล้วก็จับยืดขึ้นไปนะคะ สมมุติในที่นี้ครูจะให้ความสูงหนึ่งร้อยเซนนะคะ ครูก็พิมพ์หนึ่งร้อย enter นะคะ โอเค นั้นครูก็จะจับ ภาพให้อยู่ในระดับสายตาครูนะคะ ใช้รูปมือนะ หรือตัวของ หมุนตรงนี้นะคะ มาหมุน นะคะ โอเคนะ orbit โอเค ปุ๊บขยายนะคะ คิดว่าคุณจะดูได้ชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูตรงกลางนะคะ ซึ่ง เราจำเป็นต้องมีตัววัดนะคะ ครูจะใช้ตลับเมตรในการวัดนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครูทราบว่า ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย นะคะ ฉะนั้นครูก็กะโดยเข้ากึ่งกลางเลย mid point ครูพิมพ์ ยี่สิบห้า นะคะอ่ะนะคะ สังเกตนะ จะมีเส้นประนะคะ เช่นเดียวกัน นี่ก็เหมือนกันนะคะ ครูก็รู้ว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบ พิมพ์ปุ๊บ enter เห็นไหมคะว่า มันจะอยู่จุดกึ่งกลางของเรานะคะ อ่าทีนี้เป้าประสงค์ของครูก็คือจะเจาะทำรูนะคะให้ทะลุนะคะนั้นเราก็จะใช้ในตัวของวงกลมนะคะ ตัววงกลมตรงนี้นะคะอ่าสมมตินะครูต้องการรัศมี อ่าความตรงนี้ออกไปยี่สิบอ่าครูก็วาดลงไป คลิกแล้วก็ยี่สิบอ่ะเยอะไหมอ่ะเยอะไปนะครูอาจจะปรับใหม่เหลือสักสิบห้าอ่ะนะคะหรือยังเยอะไปนะคะอ่ะเป็นสิบก็ได้นะคะอ่ะสมมติในที่นี้ครูเลือกสิบนะคะรัศมีสิบนะคะ โอเค นะคะอ่าเรียบร้อยครูลองดูนะคะเมื่อครูได้ตรงนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวครูจะลบเส้นประนะคะใช้ยางลบลบก็ได้นะคะใช้ยางลบลบนะสังเกตนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาเจาะให้ทะลุนะคะตรงนี้ยังเห็นมันตันอยู่นะคะครูก็จะใช้ตัวพุททูนะคะสังเกตนะคลิกแล้วก็ขยับเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วครูก็รู้ว่ามันมีความยาวอยู่ที่ความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยโอเคครูก็ enter พิมพ์หนึ่งร้อย enter นะคะแล้วมาดูนะจับดูข้างหลังหมุนดูนะคะ มันจะเห็นว่าทะลุนะคะฉะนั้นเป้าหมายแรกที่ครูบอกว่าทำกล่องแล้วก็ทำให้ทะลุนะคะสังเกตว่าโอเคเราสำเร็จแล้วนะคะแต่ครูบอกว่าจะมาทำลบเหลี่ยมต่อนะคะฉะนั้นเราทำทำยังไงให้มันตรงบล็อกนะคะเราก็ต้องแนะนำใช้ของ ตลับเมตรวัดเช่นกันนะคะเช่นครูวัดเข้ามานะคะสักห้าเซนนะครูก็พิมพ์เลขห้าได้เลยนะคะเลขห้าได้เลยนะคะ เอาไปปึ๊บนะคะครูก็เข้ามาใช้เลขห้าพิมพ์เลยค่ะโอเค มุมนี้ด้วยเหมือนกันนะคะครูก็ใช้เลขห้าพิมพ์นะคะด้านบนด้วยห้าพิมพ์นะคะข้างล่างเช่นกันค่ะนะเลขห้าแล้วก็พิมพ์ enter นะคะสังเกตว่าตอนนี้เราได้มุมสี่มุมนะตามที่เราต้องการนะคะแต่เวลาลบนะคะคุณครูแนะนำว่าเราควรจะเบี่ยงนะคะให้เราเห็นมุมได้ชัดนะคะแล้วก็อาจจะใช้รูปมือขยายนะคะใช้รูปมือนะคะครูก็คิดว่าให้ตรงเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวครูจะลบเอาออกพุทพูนะคะใช้พุทพูนี่แหละนะคะเอาออกไปนะคะโทษนะคะครูต้องใช้ของตัวนี้ก่อน two point นะคะวาดปึ๊บคลิกคลิกอ่านะคะ เนี่ยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอ่ามุมนี้ อ่ากลับมานะคะครูลืมไปว่าต้อง จับมุมก่อน นะคะ ใช้ตัวของ two point นะคะปึ๊บปึ๊บคลิกคลิกสองครั้งปึ๊บได้นะคะ มุมบนได้หมดแล้ว ต่อมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างเราก็ใช้เข้าไปหน่อยนึงนะคะ อาจจะซูมขยายนะคะ ก็อีกมุมที่สามนะคะ ก็คลิกที่มุมนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในพื้นที่ แล้วก็คลิกคลิกนะคะ ได้เช่นกัน อันมุมสุดท้ายนะคะ วาดคลิกคลิกอ่ะได้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูภาพโดยรวมนะคะ โดยรวมเป็นยังไง โอเค ครบสี่มุมนะคะ ทีนี้ครูจะลบเหลี่ยมออกนะคะ ครูจะลบเหลี่ยมออกนะ ครูจะหมุนทิศนะคะ ให้อยู่รัศมีหน้าครูนะ ที่ครูมองได้นะคะ โอเค ครูใช้ตัวพุทพูนะ เนี่ย คลิกเข้าไปตรงจุดนี้ อ่า ครูรู้ว่าความลึกมันหนึ่งร้อย ครูก็ใช้ enter เลยนะคะ สังเกตว่า โอเคนะคะ ลบเหลี่ยมไหม ลบเหลี่ยมด้านหน้าเรียบร้อยนะคะ นี่คือด้านที่หนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ ด้านที่สอง ด้านที่สองใช่ไหมคะ อ่ะ ครูขยายนิดนึงนะคะ ครูก็ใช้ตัวนี้พุทพูเหมือนเดิม เอาออกไป ดึงพยายามเอาออกไปนะคะ พิมพ์หนึ่งร้อยเช่นกันนะคะ เป็นไงคะ อ่า ได้ไหม ได้ไหมคะ เหลี่ยมออกสองด้านนะ ข้างล่างก็เช่นกันลูก ข้างล่างนะคะ เราก็มาดู อ่า ขยาย อ่า นิดนึง ปรับมุมองศาของเรานะคะ อ่า ใช้พุทพูเนาะ นี่ต้องเป็นตรงขีเรเงาตรงนี้ ดึงออกไปข้างหลัง enter นะคะ มุมสามมุมแล้ว อ่ะ เหลือมุมเดียวนะคะ มุมที่สี่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ โอเค พิมพ์หนึ่งร้อย โอเค นะคะ อ่ะ เรียบร้อยไหมคะ ดูซิผลงานของเรานะคะ นี่คือด้านหน้านะ ตอนนี้ครูเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่ สี่เหลี่ยมนะคะ เราลบเรียบร้อย อ่า ต่อไปเพื่อดูความสวยงาม ครูก็ลบเส้นประออกนะคะ เส้นชี้เมื่อกี้ว่าอยู่จังหวะอยู่ในช่วงตรงไหนนะคะ อ่า นะคะ เหลี่ยมเราจะเท่ากันด้วยนะคะ โอเค ต่อมานะ เราจะมาใส่สีนะคะ ให้กับชิ้นงานของเรานะคะ วิธีการนะ เราจะให้สีหรือว่าเททีเดียวได้หมดเลยนะคะ เราคลิกสามครั้งติดๆนะคะ เอาคลิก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 สามครั้งนะ อ่ะ ดูอีกทีนึงว่าจริงไหม โอเคนะคะ ต่อไปครูจะไปเลือกสีนะคะ ครูจะไปเลือกสี อ่า สมมุติว่าครูเอาเป็นตัวของไม้นะคะ โอเคนะ นั้นครูก็เลือกนะคะ สมมติเอาครูเอาสีนี้นะ สีน้ำตาล นะคะ ดูซิผลงานเป็นยังไงเห็นไหมเราคลิกสามครั้งติดๆนะคะ เป็นการเลือกพื้นที่ทั้งหมด แล้วเราก็เทสีนะคะจังสังเกตว่า เราก็จะได้พื้นที่ภาพทั้งหมดในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งชิ้นงานนี้ก็คือฝึกในการเจาะรูได้นะ แล้วก็ใช้ตลับเมตรนะคะ แล้วก็ใช้เมนูเครื่องมือในการลบเหลี่ยมได้นะคะ โอเคนะคะ ชิ้นนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ